คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้องสีในช่องของน้องสีเหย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 นั่นเองนะ เอาละค่ะรอบนี้อยู่กับสีในช่วงเวลา jackpot time นะคะ ในช่วงบ่ายๆนะ กับหน้าเกมนี้เลยอะไป เดี๋ยวมาดูกลุ่มกันก่อนค่ะ นี่นะคะ สีมาในช่วง เลยมาหน่อยแล้วนะ กับสีแจ้งเองนะคะ แต่ว่า ให้เฮียเจ็ดเล่นก่อนนะ บ่าย 2:30นะคะ ถึงบ่าย 3:25นะ PG ก็มี4เกมนี้เลยนะ มีหนู หีบนะคะ เกมหีบ อะไรสักอย่างนี่แหละจิบเบอรี่อะไรนี่แหละ อาแปะแล้วก็กัปตันผู้ชายเนาะ ส่วนค่ายjoker ก็4เกมนี้นะคะ นี่ในกลุ่มก็ไปได้หนูนะ นี่นะคะ มาในกลุ่มคร่าวๆประมาณนี้ อุ้ยแต่ในกลุ่มนี้ชอบเล่นสาวถ้ำมาก ไม่รู้เป็นอะไร แต่ว่าสงสัยเราต้องได้ตามแล้วล่ะนะคะ พอคร่าวๆประมาณนี้ สำหรับรอบนี้สีจะมาจัดอาแปะ นอนน้อยแต่นอนนะ <laughs> ถ้าไม่นอนละจ๊ะก็เจ๊งนะ แต่ก็ไม่แน่บางทีแปะไม่นอนเราก็ได้อยู่นะ ไปค่ะไปลุยกันเลย มาค่ะเพื่อนๆเอาทุนมาที่500 บาทนะ
Okay.
เดี๋ยวเราค่อยซื้อแล้วกัน <laughs> หมุนก่อนหมุนก่อน ยังไง อู้ ประทัดมาดิ อุ้ยซองแดง คิว มา โอ้โห เหลือเบ็ด5นะคะ มา ซื้อเลย1เปิด
Wow.
สวยงาม <laughs> ต้องชมไว้ก่อน นะด่ายังไม่ได้ โอ้ดี ก็ได้อยู่นะ อุ้ย <laughs> ใจจะวาย มา โอ้ เอาดี สวย แจ่มมาก ว้าว มา สวย เฮ้ย เอาพอ ไม่กล้าหมุน กลัวมาก 14 คูณ 18 นะคะ เจ สวย สวยๆนะ เมื่อวานก็ไม่ได้เล่นนะคะ นะ EP 7นะ หลายคนยังไม่รู้ว่าสีกับเฮียเจ็ดจะย่องนะคะ เป็นพี่น้องกันนะ เป็นพี่น้องกันจริงๆเลย แล้วก็ นะ เฮียเจ็ดเป็นคนสอนในการทำคลิปภาพคลิปอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนนี้คอมมีเครื่องเดียวนะ ก็เลยอาจจะมีการแข่งแย่งกันนิดนึง อ๋อ มาดี รางวัลเมกะ 180 บาท เคประทัด ชิงมา ว้าว ประทัด สวย เค ยังไง เจ สวย โอ้ ทำไมไม่โบบา ซองแดง 90 <laughs> แค่นี้เองเหรอ 2 ดอก 117 บาท ไม่คอมโบเลยเหรอ 10 มา ว้า อะไรของเขา 517 บาทนะคะ อ๋อ ทุนเยอะเหรอ อ่ะ เล่นไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม เพิ่มเป็น10 อุ๊ย ดี scatter หลอกล่อ โอ้ โอเค ยังไง มาดิ ทำไมมาดูเงียบๆจังอ่ะเพื่อนๆ แต่เราไม่ใช่สายซื้อนะคะ ฉะนั้น ไม่ใช่สายซื้อในที่นี้คือแบบ กระหน่ำซื้อนะ ซื้อตลอดนะ มาอีกหนึ่งเปิดเบท5สำหรับสีนะ เกมที่จะซื้อก็มี1อาแปะนะคะ กับคลีโอ นะ แต่คลีโอนี่คือแบบ <laughs> บัดซบจริงๆบัดซบมาก ส่วนเกมอื่นๆก็ ถ้ามันไม่เข้าแบบนานๆเลยแบบ มันเงียบเงี้ย สีก็จะซื้อ แต่ส่วนมากจะอู้ยเกือบส่วนมากจะหมุนหาเอานะคะ อ้ายอ้าย เฮ้ย อุตส่าห์ชวนคุยเรื่องอื่นแล้วนะ โอ้โห มายังไง โอ้ อีลุงก็เกินไป แปะ มา เปิดหนึ่ง มาดี เฮ้ยใจจะวาย โอ้ย แปะ มา ใส่เบ็ด10หมุนหาฟรี ได้ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ก็พอ เลิกจบ โอ้โห เกินทน มา ที่อย่างนี้ก็บ้าบ้าจัง อุ้ยไปนอน ไปนอนใช้ชีวิต66 บาท มา เอช่องแรก สวย10 10โอ้ย โอ้หัวสิง45อุ้ยตัวแพงตัวไหน scatter อะไรก็จะเอาคิวได้ เจช่อง3ขอเจ อุ้ยอุ้ยได้เคสวย ชิงนะช่อง2อุ้ย scatter อู้เฮ้ย เข้าฟรี5ตัว อ่ะไม่หมุนเล่นเลย10 คูณ 8นะคะ เบ็ด10นะ เฮ้ย เอาดิ เอมา ชิง480รอดตายเฉย ซองแดงมา A10 ไม่ เฮ้ยเอาดิเพื่อนๆ704 บาท โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้ นะ ไง เจ ชิงโอ้โห120เอาดิ เฮ้ย มา โอ้โห พยอดขมองอิ่ม รักเลยรักแปะเลยเนี่ย โอ้ยประทับเสียดาย โอ้ย1,132 บาทนะคะ เฮ้ย มาตายเฉยเลย มาให้อีกหน่อย ไม่รู้จะให้หรือเปล่านะ โอ เค ลายมันไม่ค่อยสวยนะ หรือเปล่า อุ้ยนี่ไงชิง พอทักปุ๊บมันก็ได้โบ๊ะหนึ่งก็ไปเลย เฮ้ย อุ้ยเจ Q K ยังไง มาซื้อหนึ่งเปิด ขอให้ผ่านนะ เอาไม่เยอะ เอาไม่เยอะรอบนี้ มา ขอนิดหน่อย โอ้ย รอดปลอดภัย เออ เฮ้ย มา โอ้ยอย่าหมด ซีดซีด มา โอ้ย โอเค มา เอ้ย ดี อีกที โอ้ย ได้อยู่ โอ้โห พอ16 คูณ 12โอ้ยเสียดายทำไมไม่ชิงอ่ะทำไมไม่ชิง อย่าบอกนะว่า เพื่อนๆ scatter <laughs> ลงเถอะนะ แตกในดี โอ้ย เพื่ อน <laughs> เฮ้ย แตกใน5ตัว เฮ้ย ว้าว ว้าวเฉย โอ้โหขัดดวงไม่ได้ ขัดดวงไม่ไปนะ โอเคสวย เจมามีวายเชื่อมยังไงอะขออู้10ทองแดง ประธาน เจลงมา ยังไม่ได้ทุนที่ซื้อไปเลยนะ เจ เฮ้ย โอ้ย เจ10 10โอ้โห เหมือนจะเกลือเลยอะแตกในทำไมอะแตกในเพื่ออะไร โอ้โหเพิ่งได้ทุน ก็ได้กำไรมา10 บาท บอกหน่อย <laughs> แตกในทำไมเหรอ ฮะ โอ้ย จะบ้าตาย เจ๊สวย72โอ้โหวันนี้หวัง ว่าจะได้ <laughs> 2,000 นู่นนะเพื่อนๆ คือเราจินตนาการไปแล้วนะคะเพราะว่ามัน แตกในอ่ะ10หมุนอ่ะอุ้ยไปนอน เคคิวมาช่องแรกคิว ป้า โอ้โห อีปาเวน อีปาบ้า โอ้ย อะไรของเขา อีกหนึ่งดิ มาชิง120โอ้โห1,086 บาท กำไร586 บาทเพื่อนๆ แตกไหมนะ โอ้โห เราจินตนาการไปแล้วอ่ะ 2,000 ได้ 2,000 กว่าได้ซ้ำนะคะ พอดีกว่านะไม่เอาละ ถือว่ารอดแล้วกันนะเกือบตายมาเข้าฟรีเองแล้วก็ซื้อ <laughs> นะคะ ยังขำไม่หายเลยแตกในมาทำไมวะเนี่ย อ่ะ ก่อนจากกันแล้วกัน <laughs> สีฝากกลุ่มไว้หน่อยนะคะเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะ มันไม่ได้100%นะคะ เพื่อนๆบางคนถามว่ากลุ่มคืออะไร กลุ่มเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกในช่วงนั้นๆนะ แต่มันไม่ได้100%นะคะเพื่อนๆสำหรับสีนั้นสี เน้นเกี่ยวกับการพูดคุยนะ ถ้ามีเกมไหนที่เราอยากเล่นแล้วมันอยู่ในช่วง jackpot time พอดีสีก็จะตามนะคะ อ่ะ เอาไว้พูดคุยกัน เมาส์มอยนะ เมาส์เรื่องชาวบ้านนี่แหละ <laughs> แล้วก็ แลกเปลี่ยนเทคนิคการเล่นนะ กดยังไงเธอกดเทอร์โบหรือเปล่า เล่นเป็นไรอะอะไรอย่างนี้นะคะ นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเข้าก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ เป็นคอมเมนต์แรกที่สีปักหมุดเอาไว้เนาะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วสีก็ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสีคนนี้ด้วยนะ เอาละค่ะ คลิปนี้สีต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ